สรุปไหม
อ่ะต่อ
ถามอยู่มีสรุป
ไม่รู้ต้องถามนู่นผบ.ทบ.
โอ้น่าสงสารจังเลยอ่ะซองไม่ใส่เขาโอ้เจ็บปวดรุนร้าว
เรียกเพื่อนเรียกเพื่อน
เห็นไอ้แม่แล้ว น่าสงสาร
ซื้อสลิปใส่ก็ได้นะครับ
ซื้อสลิปได้ไงซองใหม่อ่ะ พื้นขาวด้วย
รู้ให้ซองผมเลยไหม
ไหนเอาไปเลย โอ้จะไปนั่งดูไปแกะสลักดูทุกเม็ดทุกหน่วยเลยใช่ไหมว่า มันหน้าตายังไงถึงจะได้ค่าดาว
อะอะไร ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเพิ่งทำอะไร
อ๋อลงสนามแล้วใส่ได้ใส่ได้
น่าสงสารน่ะ เดี๋ยวก็บาดเจ็บนะเล่นไปถึงไหนตอนไหนแล้วโอ้โหถลอกมั่งหรือเปล่าไม่รู้
ถลอกแล้วน่าจะ
ดูดิ
ทำอะไรได้ล่ะ ทำอะไรได้ครับ
บล็อกบวก 3,000 ถ้ามีเหลือก็ลด
อ๋อตัวนี้
เท่าไหร่
ฮะ5,000ครับ
ตี 7,000
ฟินิกซ์เดี๋ยวมาคุกกัน
เซปิลอสฟินิก
โอ้นึกว่าตัวอะไรจะ
น้องกันชุดเปล่า เซปิลอสฟินิก
มันในการ์ตูนอ่ะเล่น
เฮ้ยตัวนี้เรามีใช่ไหมเนี่ย
มี3ตัว
ว่าหลายตัว
ไม่สับ
มองยังไงเฮ้ย
โอ้โหลงครบชุดเลย
มาแล้ว
โอนหู
ดาบ
เอ็กเซลเอ้ยไม่ใช่ วางนอนครับ
เท่าไหร่
ไลท์2เปิดเบิร์ดวอล
ทำอะไรอ่ะ
ไลท์เม็ด
ได้ไลท์1เม็ด
อยู่ผ่านครับ
จ่าย2เก็บ
เซนิบอชอบย่อม
นี่ไงไว้การในเอส
มันมาแล้ว มันมาแล้ว ตัวค่าได้สูงสักตัวนี่แหละ
มาแล้ว
คืออะไรเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
เบฟ
เบฟ
มันคือเบฟ
เลโอ
ตอนนี้ชิวทุกสี
เบฟ
7 8 9 10 10โอ้โห
100,000
ตี2เจม
ตุ้มตุ้มเด็ดดี้บาลาน
วางนอนปืนรับครับ
จริงนะ
อันนี้หมื่นเดี๋ยวนะ
เมจิกเมื่อกี้ส่งผล
อันนี้หมื่นเท่าไหร่
16,000ครับ
อันนี้เท่าไหร่อันนี้ 10,000ยูนิบอน
โอ้ จำนวนแทบตาย
เดี๋ยวตั้งก่อนบล็อกก่อนบล็อก
ถือบล็อก
ไปแล้วด้วยถือว่า
ไม่
อ๋อ
ถามก่อนถามก่อนไง
รับไงดิ รับไรก็
รับ
อึ้ง
อึ้งรับรับไรก็สอง
เสียใจอ่ะรับเบ
ตายก็ตาย
ตายไปเลย
ไม่ปล่อยจ้ะ
ไปไปเป็นผมรับไรดีกว่านะแต่
ไอ้นี่
เชื่อคำมาชินดันไว้
เดี๋ยวก็เรียกมาใหม่
ลงชาแมน
ชินดันนะตายแล้ว
จบออกมา
หมดแล้วเนี่ย
ตัวของข้าตัวอะไรก็ไม่รู้
ไม่มีเบฟ
ไม่มีเบฟคู่หายไปแล้ว
คู่รัว
แฟนของฉัน
ไว้โมชั่น
ตี
ตุ้มตุ้ม
มีเมียน้อยเปล่า
ตีแล้วมันเรียกมานะ อ๋อไม่ได้
โอ้ย เสีย โอ้เสียใจอ่ะ
เลยอ่ะ
เสียจริง
อินวิ อินวิ อะไรกันเสียอินวิ
โอ้โน
ไม่เสีย
ตี
ตั้ง
อ๋อ ลืม เฮ้ยอันนึง
เสียเมีย ก็บูชิน
ขี้เกียจเปิด
บูชินอ่ะ
เฮ้ยทำไงดี ลงเพิ่มดีไหมไม่ดีว่ะ มาดิผ่านหรือเปล่า ผ่านหรือเปล่าวะ
ก็เองไม่ด้วย
ลง
การกูดีกว่า
เอาไงดี ฮึบฮึบฮึบเอาปริมาณไว้ก่อนแล้วกัน ผ่าจับ
ปริมาณ
จับด้วย
ลงนี่เลยอีกาซิล
อึ้ง เสียใจมากอินวิทลงไปแล้วอันนี้มาซ้ำเติมด้วยอีกจ้า
พี่อูให้พี่มีด้วยนะ
โอ้
ครับ
พี่มี่
ไหน
พี่มี่
วันนี้
แชมป์ครับ
รับเด็กเหรอพี่
แชมป์ครับวันนี้
มารับเด็กเหรอ
นี่เลย
เด็กพี่อูจัดให้แล้วอ่ะ
ทำไงดี
แล้ว
ตี
โอ้
รับด้วย
เลโอสองตัวเลยเว้ย
จบไอ้ซะอินวิท
อะไร
รับ
มาไงอ่ะ
ตัวอะไรตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย
โอ้โห
ผ่านเลย
เป็นคอมโบที่เสียไปจริงๆเพราะไอ้
มีตั้งทีเดียวสอง
เดียวเสียทำให้เสียไป
มันก็บวกพลังหนึ่ง
เยอะจริง
เนี่ยอ้าววันนี้นี่เลขเขียวใหม่
จั๋ว
ๆชื่ออะไรบ้าง
ชิวสีเป็นแดงฟ้า
เดลต้า
เยอะเนาะเยอะเนาะ
คล้ายๆมีโทเค็นสองตัว ตัวจากเด็ก
ผ่าน มั่นใจกับการที่
มันก็คือฟีนิกซ์จากบาคุกัน
นั่นดีนะ
ตอบเข้ามา
ตีเลย13,000
หลับ
สามชื่อเหรอ
ซาเอตตายไปซะ
ซาร์เอ็ดเหรอไม่ใช่แล้วว่าสองพลังไม่เท่ากัน
มันเป็นญาติกัน
ผ่านเลย
ญาติกันเชียวเหรอจริงเหรอ
11,000
อย่าไปเนี่ยซิกฟีด
โอ้โห เอาไงดีไม่มีพลังไปสู้เขาเลย อึ้งอึ้ง
ลงมาแล้วเล่นโลโล
ฮะมันเนี่ยโลตีได้อีกวิเงิบ
ตีไม่ได้แล้วไม่รับคน
แล้วเมื่อไหร่จะมาเดอร์โลชุดไหน
มา
ชุดสุดท้ายเหรอ
เป็นโปรโมไม่ใช่
มันเป็น
เป็นโปรโมมีแล้วแต่แพงกระจาย
ชุดเดียวกับแม่ผมนะ
เรื่อยๆ13,000
พี่นิวเขาจะมีชุดหนึ่งคล้ายๆ
สามเราจะต้องรับมันเดี๋ยวนะ รับใส่ไหม
เอาแฟดแล้วแฟด
จับมันนอน
อีกแล้วอ่ะ
ตั้งด้วยตั้งมาตาย
ว่ากัน
ตั้งมาตาย
จะดู
เวลาได้เยอะแน่นาย
เสียเวลาไปนั่งงัด
เดี๋ยวก็ตาย
ให้กระเสือกกระสนไปเรื่อย
ซื้ออะไรเยอะมาก
เราอยากรู้จริงๆเบิร์ดที่เขาหมอบอยู่คืออะไร
ขยันยังไม่ตื่นหมอบว่าไม่มีประโยชน์มั้ง
เนี่ยเบิร์ดหมอบไม่คืออะไร
ฮะ เบิร์ดไปเดียวเด็กๆที่เพิ่งซื้อเมื่อวาน
ไม่คืออะไร
ซื้อไป10 บาท
อ๋อรู้แล้วอะไร
เลย
โอม
เงียบนะ
จำได้แล้วจำได้อย่างเดียว
ช่างมันเถอะ ทำไมดิเราผ่านเลย ไม่เป็นไรจะทำจริงๆอึ้งอึ้งอึ้งอันนั้นอึ้งดิฉันต่อยปุ้งปุ้งชนะปุ้งปุ้งปุ้ง
ฮะ ดิมเซ็ต2ใบ
ไม่มีใครกล้า
เออทำอะไรได้
ๆชาร์จการวางตั้ง
เป็น
มันตั้ง2ใบเชียวเลย
ตั้ง
ตี
ตุ้ม
13,000
ตุ้มตุ้ม
ไม่ดีอะ
ตาย
ตายสิ
ชิวอะ
ไม่ชิว
ตายสิตาย
ครับ
รับไร
หลับหลับ
ไม่ยอมมันไม่เลิกนะยังไม่เลิก
ไม่เลิกจะตีต่อไปเรื่อยๆตีไม่ตีต่อไปเรื่อย
แพ้
มันบังคับให้เราอะ
ๆนี่ตั้งด้วย
คืออะไรอะ
ตั้งสองตัว
โอ้โห
ตาย มันชาร์จ
ก็ตั้งนี่กับนี่
ชื่ออะไรบ้างนะ
ชิวชาร์จสีเป็นแดงฟ้าแล้วก็แท็บกลายเป็น13,000
ตั้งอันนี้
ตั้งนี้กับนี้
อ๋อ
มันตั้ง3ตัวไม่ใช่เหรอ
ก็13,000ก็ตาย
เนี่ย3ตัว
ก็ตาย
แล้วก็ตีอีก2เจม
เป็นอีกสองเกม
ชื่ออะไรบ้างนะ
สองเกม
ไม่ชิว
ไม่แน่ใจ
ไม่รับผลอะไรแล้วตอนนี้ไม่รับผลอะไรแล้วเพราะอันนี้ทำให้ไม่รับผลฝ่ายตรงข้ามทั้งหมด
อ๋อ
สองเจมไม่เปิดเหรอสองเจมเปิดดิ
ตึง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 
ผ่านเลย
ไม่เปิดเบ๊ไม่เปิดเหรอ
เบิร์สไม่ขึ้น
เฮ้ยแชมป์แชมป์ไก่แชมป์2คน
ลง
โอ้
เฮ้ย
เย่โอ้เย่ผ่านเทิร์น
ครับแชมป์ครับตายครับ
ไม่เปิด
แชมป์ไทยแชมป์ญี่ปุ่นครับไม่ใช่ละ
เปิดไม่ได้ เอฟเฟกต์คือเมื่อคู่แข่ง
โอ้น่ะรู้เลย
เปิดไปก็ไม่มีอะไรประโยชน์ ไม่มีประโยชน์
อ่ะเอาตัวตรงนี้ตี
6
ครับยอมครับ
แชมป์ไทยแชมป์ญี่ปุ่นครับแกงไก่ ของโลกแล้ว
โอ้ยของโลกแล้วเหรอ
ชมหน้าแชมป์คือไก่งวงนั่นเองนะครับ ไม่ใช่ตัวคน
เฮ้ย
ชมหน้ารองแชมป์นะครับ
เฮ้ยเฮ้ยขาวแข่งกันมาดิขาว
โดนแมวตะคุบ